เอาละครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับโปรเอ็มใน proreview อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมมามารีวิวฟิกเกอร์กันหน่อยครับ วันนี้เราจะมาแบบสั้นๆนะครับ แต่มีพลังนะครับผมซึ่งเป็นฟิกเกอร์ที่เป็นตัวละครที่ผมรักมากนะครับผมในซีรีส์นี้นะครับผมดราก้อนบอลนะครับ ซึ่งก็คือหมายเลขสิบแปดนั่นเองนะครับนี่ ได้มาทั้งอย่างนี้แหละไม่รู้ด้วยไม่มีกล่องคือเราผ่านร้านฟิกเกอร์มาแล้วเราเราเราได้มาไงมันเตะตามากนะครับ สำหรับหมายเลขสิบแปดนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดในซีรีส์ดราก้อนบอลบอกเลยชอบในประมาณว่าเวอร์ชันแบบหลงรักอะไรนะครับเพราะเป็นตัวละครผู้หญิงนะนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราแกะเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไองานเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะกล่องนะแต่น่าจะเป็นงานกล่องเล็กแหละกล่องประมาณเนี้ยไซส์เนี้ยไม่ต่างกันมาก ถ้าเป็นวันพีซก็จะประมาณพวกงาน styling อ่ะกล่องประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นมือหนึ่งนะเนี่ยยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับผมไปจะแกะเลยแล้วกันนะครับ นี่ ฐานแล้วหมายเลขสิบแปดเวอร์ชันนี้เป็นหมายเลขสิบแปดเวอร์ชันที่ผมชอบที่สุดเลยนะ เพราะเป็นเวอร์ชันแรกเลยที่นางปรากฏตัวออกมา แล้วก็ เอาชนะเบจิต้าได้และเท่มากนะ เป็น costume ที่ผมชอบมากที่สุดแล้ว มีชิ้นส่วนครับแขนหนึ่งข้าง กับตัวนางเองครับผมมานี้ ไปลุย เนี่ยครับอย่างที่บอกว่าชอบ costume นี้มากที่สุดแล้วนะครับ ดูเท่นะครับ เป็นผู้หญิงเท่เก่งดุ ถูกใจครับ สเปคผมเลย แล้วก็ต่อแขนซะให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ปั๊บ ว้า ดูดิ หน้าปั้นมาแบบว่าจาก ต้นฉบับโทริยะอาจารย์โทริยาม่าเลยนะ นี่เห็นไหม ดูหุ่นซะก่อน ตัวละครที่เท่และน่ากลัว สเปคผมคือผู้หญิงที่เท่ดุ เออเท่ดุดุดันอะไรเงี้ย พูดน้อยต่อยหนัก ประมาณนั้น แล้วก็ใส่ที่ฐาน ฐานต้องใส่ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ <laughs> งานตัวเล็กจริงๆ ดูดิ โอเคหมุนรอบนึงครับผม นี่อ่ะ เท่อะ <coughs> งานงานตัวเล็กก็เท่ได้นะ <coughs> โอ้เสียงแหบเลยทีเดียว นี่ ต้องหันหน้ามาทางนี้แหละ โอเคงั้นสำหรับ part นี้ก็มาเท่านี้นะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่แล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามตอนต่อไปและผลงานอื่นในช่อง mlunatic ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook mlunatic Studio กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมกับ น้องหมายเลขสิบแปดต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับ M <coughs> Pro Review ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผู้ตื่นเต้นนะครับอยู่กับน้องหมายเลขสิบแปดครับไป หาอะไรกินหาอะไรกินกันดีกว่า